ที่ตาลเข้ามาดูโครงการเนี่ยค่ะเพราะว่าหมายเลขเลขที่บ้านที่เนี่ยค่ะเป็นเลขที่บ้านสวยแล้วก็ไซส์กำลังดีค่ะหมอดูบอกตาลว่าถ้าเราได้ห้องเนี่ยค่ะแล้วก็เลขที่ห้องเนี่ยค่ะเขาบอกว่ายังไงก็กู้ผ่านแล้วก็บ้านเลขที่ที่เนี่ยดีมากๆเลยค่ะต้องขอบคุณที่โครงการด้วยนะคะที่แบบดำเนินเรื่องให้เราแล้วก็ทำให้เรากู้ผ่านภายใน3วันจริงๆค่ะทำเลที่คอนโดนี้นะคะเป็นทำเลที่ใกล้ที่ทำงานของเราค่ะเพราะเราทำงานอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์เรามีรถส่วนตัวประมาณ10 นาทีก็ถึงที่ทำงานแล้วค่ะแล้วก็ออกได้2ทางทางโชคชัย4เลียบด่วน แล้วก็เวลาไปห้างมีห้าง2ห้างก็คือคริสตัลและก็เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ที่ตาลตัดสินใจซื้อโครงการนี้นะคะเพราะว่าห้องอ่ะเป็นห้องใช้สอยได้สะดวกแล้วก็มีพื้นที่ให้เราได้ใช้สามารถเอาเพื่อนมาได้อะไรเงี้ยค่ะการตกแต่งพื้นที่ใช้สอยก็กำลังพอเหมาะอะค่ะสำหรับคนอยู่คนเดียวไม่มากไปไม่น้อยไปค่ะ โครงการ CHEWATHAI HALLMARK นะคะสวยแล้วก็สีค่ะสีน้ำเงินนะคะมันดูแล้วมันสบายตาค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆโครงการ CHEWATHAI HALLMARK นะคะก็จะมี co-working space มีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีฟิตเนสค่ะแล้วก็มีห้องประชุมสำหรับให้เราใช้สำหรับให้เราอ่านหนังสือหรือแบบอยากมาทำกิจกรรมตรงส่วนกลางได้ด้วยค่ะ ก็ประทับใจค่ะเพราะว่าปังมากเลยค่ะจากการดูเลข <laughs> ก็งานก็ดีขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นแล้วก็มีเงินเก็บเยอะขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องไปเช่าแล้วนะคะความประทับใจที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือตอนที่เราป่วยเป็นโควิดนะคะเราไม่คิดว่าเราแบบจะอบอุ่นขนาดนี้ค่ะนิติดูแลเราดีมากๆแม่บ้านก็เอาขึ้นมาตลอดเราไม่คิดว่าเขาจะดูแลเราได้อบอุ่นขนาดนี้ค่ะทำเลที่ตั้งอะค่ะมันก็ดีค่ะก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นตรงข้างหน้ามีร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ที่เข้าง่ายออกง่ายความสะดวกในการเดินทางของโครงการนี้นะคะจะมีรถไฟฟ้าอยู่ข้างหน้าด้วยแล้วก็เดินทางง่ายมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าโครงการด้วยค่ะถ้าใครมองโครงการที่เป็นคอนโดอยู่ที่มันเป็นโครงการที่ไม่ได้สูงมากแล้วก็โครงการที่เหมือนดูอบอุ่นเหมือนบ้านเราจริงๆค่ะเหมือนเราอยู่หมู่บ้านเหมือนเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ มาลองมาดูโครงการนี้เป็นตัวเลือกก็ได้ค่ะ มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ